เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้เธอต้องอยู่ในป่าคนเดียวมาตลอดชีวิตและจนกระทั่งวันหนึ่งมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเธอถูกกล่าวหาว่าเป็นคนฆ่าเด็กหนุ่มในเมืองแล้ววันนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Where the Crawdads Sing วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 ตุลาปี 1969 ในป่าบาคีโคฟที่นอร์ทแคโรไลนาระหว่างที่เด็กสองคนกำลังปั่นจักรยานเล่นอยู่ในป่าพวกเขาก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนอนตายอยู่ที่นี่จากนั้นไม่นานนายอำเภอก็มาและคนที่ตายก็มีชื่อว่าเชสแอนดูแล้วจากที่นายอำเภอสังเกตเชสไม่น่าจะกระโดดฆ่าตัวตายจากหอคอยนี้แน่นอนเพราะว่าชีวิตของเชสก็ค่อนข้างดีเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาฆ่าตัวตายแบบนี้แล้วพอนายอำเภอขึ้นมาดูหอคอยด้านบนเขาก็เห็นว่าตะแกรงเหล็กช่องนี้เปิดอยู่ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่เชสตกลงไปพอดีและจากที่หมอชันสูตรเวลาเสียชีวิตน่าจะประมาณเที่ยงคืนถึงตีสองและจากที่ตรวจสอบหอคอยด้านบนก็ตรวจเจอเส้นผมกับรอยเลือดซึ่งน่าจะมีใครบางคนทำให้เชสบาดเจ็บแล้วก็ทำให้ดูเหมือนว่าเป็นอุบัติเหตุและสิ่งที่เจออย่างเดียวก็คือเส้นใยที่ติดอยู่ตรงแจ็คเก็ตเราก็ลองตรวจสอบแล้วด้วยไม่มีเสื้อผ้าของเชสชิ้นไหนเลยที่มีเส้นใยแบบนี้คนในเมืองเองก็คุยกันเรื่องนี้เหมือนกันทุกคนก็รู้ว่าเชสเป็นคนนิสัยยังไงต่อให้เขาจะเป็นคนที่มีเมียแล้วเขาก็ไล่ฟันผู้หญิงไม่เลือกหน้าแล้วก็มีชาวเมืองบางคนที่คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในทุ่งเธอก็เป็นมนุษย์คนเดียวเลยในเมืองนี้ที่อาศัยอยู่ในป่าแบบนั้นได้ซึ่งนายอำเภอที่อยู่ที่บาร์เขาก็ได้ยินชาวเมืองคุยเรื่องนี้พอวันต่อมานายอำเภอก็เลยไปที่บ้านของผู้หญิงคนนั้นเป็นบ้านหลังเดียวที่สร้างอยู่กลางป่าแล้วเธอก็อยู่ตัวคนเดียวด้วยและส่วนของใช้ในบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นของตกแต่งที่มาจากสัตว์แล้วพอลองเข้ามาดูในบ้านก็เจอหลักฐานชัดเจนเลยก็คือหมวกไหมพรมสีแดงและผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าคาย่าเธอก็เป็นเจ้าของบ้านกลางป่าหลังนี้แล้วพอเห็นว่าตำรวจมาที่บ้านคาย่าก็รีบขับเรือหนีออกมาและส่วนทางด้านนายอำเภอที่ตามหาตัวคาย่าอยู่เขาก็ขับเรือจนมาเจอเธอแล้วแทนที่คาย่าจะอยู่คุยเธอก็ดันขับเรือหนีโดยความที่เรือของเธอไม่ได้แรงคาย่าก็เลยจอดเรือแล้วก็วิ่งหนีจากนั้นก็ลงไปว่ายน้ำต่อและสุดท้ายเธอก็โดนพวกนายอำเภอจับตัวได้อยู่ดีแน่นอนว่าคาย่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งในคดีนี้และระหว่างที่เธอกำลังรอศาลตัดสินมีทนายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทอมเขาก็เสนอตัวมาเป็นทนายให้กับคาย่าทุกคนในเมืองส่วนใหญ่ก็รู้จักคาย่ากันหมดเพราะว่าเธอเป็นสาวแปลกที่ชอบอยู่กับป่ามากกว่าเมืองคนในเมืองส่วนใหญ่ก็เลยชอบดูถูกเพราะว่าคาย่าไม่เคยเรียนหนังสือไม่เคยเข้าโรงเรียนแถมยังไม่มีครอบครัวอีกทนายเองก็รู้จักคาย่าเหมือนกันซึ่งเขาก็มั่นใจว่าถ้าคาย่าถูกจับขึ้นศาลเมื่อไหร่ยังไงเธอก็ไม่มีทางสู้กับชาวเมืองได้แน่นอนโทษของเธอถ้าไม่ติดคุกตลอดชีวิตก็ต้องโดนโทษประหารและส่วนทอมที่เห็นว่าคาย่าโดนชาวเมืองเหยียดมานานเขาก็เลยอยากจะช่วยเธอคาย่าก็เลยยอมเล่าเรื่องให้ฟังว่าเธอเองก็เคยมีครอบครัวเหมือนกันในปี 1953 ตอนที่คาย่ายังเด็กตอนนั้นเธอก็ยังอาศัยอยู่กับครอบครัวตอนนั้นก็มีทั้งแม่พี่สาว2คนแล้วก็พี่ชาย1คนซึ่งครอบครัวของเธอก็ดูเหมือนจะมีความสุขดียกเว้นคนเดียวที่ทำให้ครอบครัวของเธอแย่ซึ่งก็คือพ่อของคาย่าเองขนาดแค่คาย่ากับพี่นั่งเล่นอยู่บนเรือแล้วพอพ่อของเธอมาเห็นพ่อก็ตบหน้าเธอจนตกน้ำเลยแล้วพอแม่จะเข้ามาห้ามก็โดนต่อยหน้าไปอีกคนหนึ่งแทบจะทุกคืนคาย่าก็ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้เวลาที่พ่อทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งในบ้านพ่อของเธอก็จะใช้กำลังแล้วถ้าแม่มาห้ามก็จะโดนไปอีกคนหนึ่งจนกระทั่งแม่ของเธอทนอยู่ที่นี่ไม่ไหวเธอก็เลยออกจากบ้านคนเดียวแล้วก็ทิ้งลูกทุกคนไว้ที่นี่แล้วพี่ของคาย่าทุกคนก็ทยอยหนีกันออกจากบ้านและคนสุดท้ายที่หนีออกจากบ้านก็คือโจดี้ก่อนจะไปเขาก็บอกกับคาย่าว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ให้รีบวิ่งไปหลบในบึงแล้วพอบอกลากันเสร็จทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงพ่อกำลังมาทางนี้โจดี้ก็เลยต้องรีบหนีก่อนและส่วนคาย่าเธอก็เรียนรู้วิธีที่จะอยู่กับพ่ออย่างแรกก็คืออย่าเข้าใกล้อย่าให้เขาเจอตัวและต้องรู้จักหนีแล้วที่คาย่าอยากอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าเธอเป็นคนที่ชอบป่ามากชอบพวกสัตว์ที่อยู่ที่นี่ทุกตัวแล้วก็ชอบที่จะอยู่กับธรรมชาติแต่พอคาย่าเล่นเรือออกมาเรื่อยๆเธอก็เจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาก็มีชื่อว่าเทสเทสก็มาตกปลาอยู่แถวนี้อยู่บ่อยๆและเขาก็เป็นเพื่อนกับพี่ชายของคาย่าด้วยแล้ววันนี้พ่อก็พาคาย่ามาที่ร้านขายของเป็นครั้งแรกพ่อของคาย่าก็มาซื้อเหยื่อตกปลาที่นี่ส่วนเจ้าของร้านเขาก็มีชื่อว่าจัมพินและระหว่างที่พ่อของคาย่าออกไปด้านนอกเมียของเจ้าของร้านเธอก็มีชื่อว่าเมเบิลเธอก็ถามคาย่าว่าพ่อของเธอเนี่ยให้ตังมา2ดอลลาร์แล้วค่าของทั้งหมดมัน 1.5 ดอลลาร์เพราะงั้นหนูจะได้เงินทอนเท่าไหร่พอถามแบบนี้คาย่าก็ตอบไม่ได้เพราะว่าเธอไม่เคยไปโรงเรียนเลยแล้วพ่อกับแม่ก็ไม่เคยสอนหนังสือเธอเลยอย่าว่าแต่บวกเลขขนาดอ่านหนังสือคาย่าก็อ่านไม่ออกอาหารอย่างอื่นนอกจากปลากับพืชที่อยู่แถวบ้านคาย่าก็ไม่เคยได้กินอะไรเลยเมเบิลก็แนะนำว่าให้คาย่าลองไปโรงเรียนดูไหมที่โรงเรียนจะได้เจอเพื่อนเยอะเลยจะมีชุดใหม่ใส่ไปโรงเรียนด้วยแล้วที่โรงเรียนก็มีอาหารอร่อยเยอะด้วยแล้วก็จะได้มีรองเท้าใส่ไปโรงเรียนคาย่าก็ไม่ได้ตอบอะไรแล้วพอเธอรับของมาคาย่าก็เห็นว่าในถุงมีลูกอมอยู่ชิ้นหนึ่งเพราะว่าเจ้าของร้านใจดีตั้งแต่ที่คาย่าเข้ามาในร้านก็เห็นเธอเอาแต่จ้องมองลูกอมเมเบิลก็เลยแถมให้แล้ววันนี้คาย่าก็อยากลองไปโรงเรียนเป็นครั้งแรกแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เธอเดินเข้าเมืองมาพอเด็กทุกคนเห็นสภาพของคาย่าเด็กทุกคนก็ทำหน้ารังเกียจเธอเพราะว่าคาย่าแต่งตัวสกปรกแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่คาย่าได้เจอกับทอมตอนแรกคาย่าก็จะเดินกลับบ้านอยู่แล้วแต่ทอมก็บอกกับเธอว่าโรงเรียนต้องไปอีกทางหนึ่งเด็กทุกคนในเมืองก็เข้าเรียนได้หมดแหละเพราะงั้นไม่ต้องกลัวหรอกแล้วพอคาย่ามาถึงโรงเรียนเป็นครั้งแรกครูก็ถามว่าอ่านหนังสือออกไหมแล้วครูก็ลองให้คาย่าสะกดคำว่าหมาดูพอเธอลองพูดออกมาเธอก็พูดผิดเด็กทุกคนในห้องก็ขำแล้วพอครูใช้ให้ไปนั่งเรียนระหว่างที่คาย่ากำลังเดินเด็กทุกคนก็เอาแต่พูดดูถูกว่าเธอตัวสกปรกบ้างบ้านอยู่ในบึงบ้างชอบเล่นขี้โคลนบ้างแล้วก็บอกว่าตัวเธอเหม็นสาบบ้างแล้ววันนั้นก็เป็นวันแรกและวันเดียวที่คาย่าไปที่โรงเรียนเธอก็ตัดสินใจจะอยู่กับธรรมชาติดีกว่าแล้วเด็กคนเดียวที่คาย่าคุยได้ก็คือเทสแต่ว่าพ่อของเธอก็ไม่ชอบให้คาย่ายุ่งกับคนอื่นเขาก็เอาแต่สอนคาย่าว่าห้ามไว้ใจใครทั้งนั้นแล้ววันหนึ่งก็มีจดหมายมาที่บ้านซึ่งมันก็เป็นจดหมายจากแม่คาย่าก็พยายามถามพ่อว่าแม่เขียนว่าไงบ้างแล้วแม่จะกลับมาที่นี่เมื่อไหร่แต่ว่าพ่อของเธอก็ไม่ได้ตอบอะไร แล้วแถมยังเผาจดหมายทิ้งอีกและหลังจากนั้นพ่อของเธอก็เอาของของแม่ทุกอย่างมาเผาแล้วจากนั้นไม่นานพ่อของคายาก็ออกจากบ้านหลังนี้ไปอีกคนหนึ่งแล้วก็ทิ้งให้เธออยู่ที่นี่คนเดียวแน่นอนว่าคายาต้องหาวิธีเอาตัวรอดและเพื่อที่เธอจะได้มีข้าวกินเธอก็ต้องหาพวกหอยมาขายแล้วที่ที่ขายก็คือร้านของจัมพินเธอก็ได้ยินมาว่าร้านนี้รับซื้อหอยพวกนี้ด้วยส่วนเจ้าของร้านก็งงทำไมคายาถึงมาที่นี่คนเดียวแล้วพ่อของเธอไปไหนเนี่ยทั้งคู่ก็เหมือนจะรู้แหละว่าเกิดอะไรขึ้นจัมพินก็บอกว่าเขารับซื้ออยู่แต่ว่าถ้าเราจะทำธุรกิจกันเขาจะรับซื้อหอยแมลงภู่40 ปอนด์ทุก 2-3 วันแต่ว่ามันก็มีคนอื่นมาขายด้วยเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าคายามาช้าคายาก็จะหมดสิทธิ์ในการขายคายาก็โอเคเลยเดี๋ยวเธอจะหามาให้ใหม่อีกและก่อนที่เธอจะกลับเธอก็ขอเทียนไขไปใช้ที่บ้านได้ไหมจำพินก็ใจดีเขาก็ให้ไปเลยและส่วนเมเบลก็บอกคายาว่าถ้ารอบหน้ามาที่นี่อีกเดี๋ยวเธอจะหารองเท้าให้มีรองเท้าในลังบริจาคเยอะเลยคายาก็บอกว่าขอบคุณและจากนั้นเธอก็เดินออกจากร้านไปทั้งสองคนก็คุยกันว่าเด็กคนนี้น่าสงสารแม่ก็ทิ้งเธอไปก่อนและจากนั้นพ่อก็มาทิ้งอีกและทุกวันคายาก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆหาของมาขายที่ร้านของจัมพินและส่วนเสื้อผ้าก็ได้จากของที่มีคนมาบริจาคเมเบลก็เป็นคนที่จัดหาทุกอย่างให้คายากลับมาที่ปัจจุบันเมเบลก็ยังคงเอาเสื้อผ้ามาให้คายาเหมือนเดิมเป็นชุดที่ให้เธอใส่ตอนขึ้นศาลแล้วพอคายาขึ้นศาลศาลก็แจ้งข้อกล่าวหาของคายาว่าเธอตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีการฆาตกรรมเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าเชสแล้วในคดีแบบนี้โทษสูงสุดก็คือการประหารชีวิตแล้วก่อนหน้านี้ทอมก็เสนอทางเลือกให้คายาเพราะว่าถ้าดูจากคดีของเธอถ้าเกิดว่าสู้คดีแล้วแพ้ขึ้นมาโทษของคายาก็คือประหารชีวิตเลยแต่ถ้าเกิดว่าสารภาพแล้วให้การว่าทั้งสองคนไปเจอกันที่หอคอยจากนั้นก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันมันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุจนกระทั่งเชสตกลงไปถ้าให้การแบบนี้คายาจะติดคุกแค่6 ปีแต่ว่าถ้าเกิดแพ้คดีนี้ไม่ติดคุกตลอดชีวิตก็โดนประหารชีวิตไปเลยส่วนคายาเธอก็ยืนยันว่ายังไงเธอก็จะสู้คดีและส่วนทนายฝั่งของพ่อแม่เชสเขาก็กำลังเป่าหูลูกขุนทุกคนว่าในคืนนั้นตอนเที่ยงคืนคายาได้ล่อลวงเชสออกไปให้เจอเธอที่หอคอยแล้วเธอก็มีเวลามากพอที่จะผลักเขาลงไปตายแล้วก็มีเวลามากพออีกเหมือนกันที่จะกลบเกลื่อนรอยนิ้วมือทั้งหมดแล้วที่สำคัญเลยว่าจิตของเธอทุกคนต้องยอมรับว่าจิตของเธอไม่ได้ปกติแล้วพอถึงตอนที่ทอมพูดบ้างเขาก็ลองให้ลูกขุนพิจารณาดีๆถ้าจากหลักฐานที่มีมาทั้งหมดมันไม่มีหลักฐานอะไรที่บอกเลยว่าคายาจะเป็นฆาตกรแล้วที่เธอโดนจับขึ้นศาลมาเพราะว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่จะกล่าวโทษคนนอกต่อให้เธอจะเกิดและเติบโตใกล้เมืองก็จริงแต่ว่าทุกคนในเมืองก็มองเธอเป็นคนนอกหมดทั้งที่ห่างจากที่นี่ไม่เกิน5 ไมล์เลยด้วยซ้ำตั้งแต่ที่คายายังเด็กเธอก็ใช้ชีวิตอยู่ในป่ามาตลอดแล้วในปี 1962 คายาเธอก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในป่านี้เหมือนกันแต่ว่าเธอก็ไม่กล้าคุยกับคนอื่นพอคายากลับมาดูอีกทีหนึ่งก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้ทิ้งขนนกเอาไว้ให้เธอก็เลยเก็บกลับมาด้วยแล้วหลายๆวันต่อมาผู้ชายคนนี้ก็เอาของคายามาให้เรื่อยๆและส่วนคายาเธอก็จะเก็บขนนกกลับไปด้วยแล้วก็เก็บของที่ผู้ชายคนนั้นให้มาด้วยซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ทั้งสองคนได้เจอหน้ากันเต็มๆผู้ชายคนนี้ก็แนะนำตัว ว่าจำเขาได้ไหมเขาชื่อเทสไงเราเคยเจอกันตอนเด็กมาก่อนแล้วของส่วนใหญ่ที่เทสเอามาให้คาย่าก็เป็นพวกเทียนพวกเมล็ดพืชคาย่าเธอก็บอกว่าเธออ่านจดหมายที่เทสเขียนมาให้ไม่ออกแล้วก็อ่านวิธีปลูกพืชไม่ออกด้วยเทสก็เลยเสนอว่าเดี๋ยวเขาสอนให้เอาไหมจากนั้นเทสก็มาเจอคาย่าเรื่อยๆเขาก็สอนตั้งแต่เขียน ABC เลยแล้วก็สอนให้คาย่าอ่านหนังสือด้วยจากนั้นคาย่าก็เริ่มชวนเทสมาที่บ้านทั้งสองคนก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วหนังสือส่วนใหญ่ที่คาย่าสนใจก็คือหนังสือที่เกี่ยวกับพวกสัตว์พอทั้งสองคนอยู่ด้วยกันมากขึ้นชาวเมืองก็เริ่มนินทาทั้งคู่พ่อของเท็ดก็ยังถามเลยว่าผู้หญิงคนที่อยู่ในบึงคนเดียวเนี่ยใช่แฟนของลูกหรือเปล่าเท็ดก็บอกว่าไม่ใช่เราเป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆเพราะว่าทุกคนในเมืองชอบเหยียดเธอเพราะเธอไม่ได้ไปโรงเรียนเขาก็เลยแค่อยากสอนหนังสือให้ส่วนพ่อของเท็ดก็บอกว่าเท็ดก็รู้ว่าที่บ้านเราจนแล้วเท็ดก็ทุ่มเทมากเพื่อที่จะได้เข้ามหาลัยพ่อแค่ไม่อยากให้เท็ดทิ้งความฝันนี้ไปเพราะแค่ผู้หญิงคนเดียวแล้วที่ร้านของจัมพินผู้ชายคนนี้ก็เป็นนายหน้าอสังหาเขาก็สนใจที่ดินของบ้านคาย่ามากเพราะว่ากะจะเอามาทำเป็นรีสอร์ทและเขาก็รู้ว่าคาย่าเป็นเด็กผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในบ้านหลังนั้นส่วนจัมพินก็พยายามบอกว่าคาย่าไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกเธอก็อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยแหละแต่ว่าแค่ไม่ค่อยมีใครเห็นเองแล้วไอ้นายหน้าคนนี้ด้วยความที่มันอยากจะไล่คาย่าออกไปจากที่นี่มันก็เลยไปแจ้งบ้านอุปถัมภ์ให้มารับตัวคาย่าไปดูแลจัมพินก็เลยรีบไปบอกกับคาย่าพอคาย่ารู้เรื่องนี้นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่คนพวกนั้นมาหาเธอคาย่าก็ต้องไปแอบก่อนเทสก็ไม่เข้าใจว่าบ้านอุปถัมภ์มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะมีคนทำอาหารให้กินมีเตียงให้นอนแต่ว่าคาย่าเธออยากอยู่ที่นี่มากกว่าคาย่าก็สงสัยว่าทำไมเทสต้องมาสอนหนังสือให้เธอด้วยหรือว่าเทสไม่มีแฟนเหรอเทสบอกว่าเคยมีอยู่คนหนึ่งแต่ว่าก็เลิกกันไปแล้วแล้วพอมีลมพัดขึ้นมาใบไม้ที่อยู่รอบๆมันก็หมุนเทสก็เลยใช้โอกาสนี้จูบคาย่าเธอก็ถามว่านี่เธอเป็นแฟนของเทสหรือยังส่วนเทสก็ถามว่าแล้วอยากเป็นไหมคาย่าบอกว่าเธอบอกชื่อสัตว์ได้ทุกตัวเลยผู้หญิงคนอื่นทำไม่ได้แน่นอนทั้งสองคนก็เลยตกลงเป็นแฟนกันแน่นอนว่าพอเป็นแฟนกันคาย่าก็ต้องถึงวันที่ต้องเสียตัวและระหว่างที่กำลังมาถึงจุดเลยเท็ดก็ขอโทษคาย่าเขาบอกว่าเขาทำเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าเขาแคร์ความรู้สึกของคาย่ามากเกินไปแล้วถ้าคนในเมืองรู้ว่าเราคบกันคาย่าจะยิ่งรู้สึกแย่กว่าเดิมซึ่งเธอก็เข้าใจแล้ววันหนึ่งวันที่เทสสอบเข้ามหาลัยได้เขาก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับเธอว่าเขาต้องไปเรียนต่อที่มหาลัยคาย่าก็อยากให้เท็ดอยู่ที่นี่กับเธอแต่ว่าเท็ดอยากเรียนต่อมากกว่าเพราะว่าเขาไม่อยากมีอาชีพจับกุ้งเหมือนพ่อและก่อนวันที่เท็ดจะไปเขาก็เอารายชื่อสำนักพิมพ์มาให้คาย่าเพราะว่าตั้งแต่ที่คาย่าอ่านหนังสือออกแล้วก็เขียนหนังสือได้เธอก็เขียนหนังสือเยอะมากแถมยังวาดรูปพวกสัตว์เก่งด้วยถ้าเกิดว่าส่งหนังสือพวกนี้ไปให้สำนักพิมพ์ดูไม่แน่ว่าคาย่าอาจจะมีรายได้ขึ้นมาบ้างแล้วเธอก็ไม่ต้องขุดหอยขายไปตลอดชีวิตคาย่าเธอก็รู้ว่าเท็ดจะไม่กลับมาหาเธออีกและอีกอย่างหนึ่งถ้าเท็ดได้อยู่มหาลัยเท็ดก็จะรู้จักกับผู้หญิงอีกหลายคนถึงตอนนั้นเท็ดก็คงลืมเธอเท็ดก็รับปากว่าเขาจะไม่ลืมเดี๋ยวเดือนหน้าเขาก็กลับมาที่นี่อีกแล้วเราก็มานั่งเล่นที่ชายหาดกันเหมือนเดิมพอทั้งสองคนบอกลากันระหว่างที่รอเท็ดกลับมาคาย่าเธอก็คอยวาดรูปไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่เท็ดบอกว่าจะกลับมาเธอก็หาชุดที่สวยที่สุดของเธอมาใส่แล้วก็นั่งรอเท็ดอยู่ที่ริมชายหาดคายาก็นั่งรอจนมืดแต่ว่าเท็ดก็ไม่ได้มาหาเธอเธอก็รอจนถึงเช้า คาย่าก็รู้แล้วว่าเธอต้องกลับมาอยู่คนเดียวเหมือนเดิมและกลับมาที่ปัจจุบันกันต่อนายอำเภอก็ขึ้นมาเป็นพยานบนศาลเขาก็บอกว่าตอนที่เขาเจอศพของเชสไม่เจอทั้งรอยเท้าที่อยู่ตรงพื้นไม่เจอทั้งรอยนิ้วมือที่อยู่บริเวณรอบๆซึ่งทั้งหมดก็หมายความว่ามีคนทำลายหลักฐานไปทีนี้ทอมก็พูดขึ้นมาบ้างเขาก็ขอเสนอตารางน้ำขึ้นน้ำลงในคืนที่เกิดเหตุซึ่งระบุว่าน้ำลงประมาณเที่ยงคืนและตอนที่เชสมาถึงหอคอยแน่นอนว่าการที่จะผ่านจุดนั้นได้เขาก็ต้องย่ำโคลนเพื่อขึ้นไปบนนั้นแล้วพอจากหลังเกิดเหตุน้ำมันก็ขึ้นพอดีพอน้ำลงรอยเท้าทั้งหมดมันก็หายไปและต่อให้เขามีเพื่อนไปที่นั่นด้วยก็จะไม่มีใครเห็นรอยเท้าพวกนั้นอยู่ดีแล้วรอยเท้าที่หายไปมันไม่ใช่เบาะแสการฆาตกรรมเลยแล้วแถมนายอำเภอยังให้การว่าไม่พบรอยนิ้วมือใดๆบนตะแกรงอีกซึ่งหอคอยที่ว่าเป็นหอคอยระวังไฟป่านายอำเภอก็เป็นคนสรุปเองว่าต้องมีคนเปิดช่องตะแกรงด้านบนพอหลังจากเหตุฆาตกรรมก็ไล่ลบรอยนิ้วมือที่อยู่ด้านบนทั้งหมดและที่พูดมาทั้งหมดนายอำเภอก็ตั้งสมมติฐานขึ้นมาเองซึ่งคำถามก็มีอยู่ว่าตะแกรงด้านบนตรงนั้นมีคนเปิดมันบ่อยแค่ไหนนายอำเภอเองก็รู้เรื่องนี้เหมือนกันว่าตะแกรงตรงนั้นมันเปิดขึ้นมาบ่อยมากจนคุณเองต้องยื่นคำร้องให้หน่วยพิทักษ์ป่าเลยแล้วนี่ก็คือเอกสารเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งนายอำเภอก็เป็นคนเขียนคำร้องอันนี้เองทนายก็ช่วยบอกให้นายอำเภออ่านประโยคสุดท้ายให้หน่อยประโยคสุดท้ายนายอำเภอก็เขียนว่าเขาขอย้ำว่าตะแกรงบนพื้นนี่อันตรายมากถ้าไม่รีบลงมือแก้ไขอาจจะมีเหตุการณ์เกิดบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตคณะลูกขุนก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าตะแกรงที่อยู่บนหอคอยถูกเปิดออกมาบ่อยหรือไม่แน่บางทีคดีนี้อาจจะเป็นอุบัติเหตุย้อนกลับไปปี 1968 ชายหาดที่คาย่าชอบมานั่งเล่นคนเดียวช่วงนี้คนในเมืองก็ชอบมาเที่ยวกันที่นี่และทำให้เธอได้รู้จักคนคนหนึ่งซึ่งคนนี้ก็มีชื่อว่าเชดแน่นอนว่าทุกคนที่มาเที่ยวกันก็ไม่มีใครอยากคุยกับคาย่าเพราะทุกคนมองเธอว่าเป็นตัวประหลาดแล้วพอคาย่ากลับมาที่บ้านเธอก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมายืนถ่ายรูปอยู่แถวบ้านเธอคาย่าก็เลยรีบมาหาจัมพินเธอก็ถามว่าพวกนั้นจะมายึดบ้านเธออีกแล้วจัมพินบอกว่าไม่ใช่แค่บ้านหรอกแต่ว่าที่ดินที่อยู่แถวนั้นทั้งหมดเลยพวกนั้นคงขอซื้อทั้งหมดแล้วถ้าคาย่าขายบ้านตรงนั้นจัมพินบอกว่าเธอก็จะได้เงินนะแต่ว่าก่อนที่จะขายบ้านได้คาย่ามีเอกสารที่ดินหรือเปล่าถ้ามีพวกนั้นก็มาขอซื้อได้แต่ถ้าคาย่าไม่มีเอกสารที่ดินเธอก็ต้องโดนยึดที่อยู่ดีคาย่าเธอเคยจำได้ว่าพ่อบอกว่ามีเอกสารอยู่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ที่ไหนและระหว่างที่คาย่าออกมาจากร้านเธอก็เจอกับเชดพอดีเชดก็มาช่วยถือของให้และแถมชวนคาย่าไปปิกนิกวันอาทิตย์นี้อีกคาย่าก็ยืนงงๆอยู่แต่ว่าเธอก็ตอบตกลงและคาย่าตอนนี้เธอก็มาดูที่กรมที่ดินแล้วพื้นที่ที่อยู่ตรงนั้นคนที่ซื้อก็เป็นปู่ของคาย่าเองงั้นก็แสดงว่ากรรมสิทธิ์ทั้งหมดมันก็คือของคาย่าเนี่ยแหละแต่ว่าถ้าเธออยากถือกรรมสิทธิ์โดยสมบูรณ์เธอก็ต้องจ่ายภาษีย้อนหลังด้วยซึ่งภาษีย้อนหลังทั้งหมดก็คือ800เหรียญแน่นอนว่าคาย่าไม่มีเงินมากขนาดนั้นและการที่หาหอยหาปลามาขายมันก็พอแค่มีเงินซื้อของไป วันๆคาย่าก็เลยนึกออกอย่างหนึ่งเมื่อ5 ปีที่แล้วเทสเคยบอกเธอว่าให้เอาหนังสือที่เธอเขียนเองไปส่งให้สำนักพิมพ์พวกนี้เธอก็เลยต้องลองทำดูแล้วพอมาถึงวันอาทิตย์คาย่าเธอก็มาเดทกับเชสและระหว่างที่ทั้งสองคนนั่งคุยกันทั้งคู่ก็เจอเปลือกหอยอันหนึ่งเป็นเปลือกหอยเชลล์ลายสีแดงคาย่าบอกว่าหอยชนิดนี้ไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกมันจะอยู่ทางใต้ของที่นี่เพราะว่าที่นี่น้ำเย็นเกินไปสำหรับพวกมันเชสก็ชมว่าคาย่าเก่งดีเหมือนกันขนาดอยู่แค่ในป่านะเนี่ยยังรู้เยอะขนาดนี้เลยคาย่าเธอก็เหมือนจะเขินนิดนึงเชสก็เลยใช้จังหวะนี้จูบเธอคาย่าก็รู้แล้วว่าไอ้นี่แค่มาหลอกฟันแล้วพอเธอจะเดินกลับเชสก็เลยขอโทษแล้วก็ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งจากนั้นเขาก็พาคาย่ามาที่หอคอยทั้งสองคนก็ขึ้นมาดูวิวด้านบนเชสเองก็ต้องคอยระวังเหมือนกันเพราะว่ามีคนชอบเปิดตะแกรงที่อยู่บนหอคอยแล้วมันก็ไม่ได้ล็อกไว้แน่นคาย่าเองก็ชอบที่นี่เหมือนกันเพราะว่าเธอไม่เคยเห็นป่าจากมุมนี้มาก่อนจากนั้นเชสก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปส่งคาย่าที่บ้านเองแล้วพอเชสมาส่งเขาก็เดินเข้ามาในบ้านเลยคาย่าก็ไม่ได้อยากให้เชสเข้ามาในบ้านเท่าไหร่แล้วพอเชสเข้ามาในบ้านเขาก็เดินดูแทบทุกอย่างที่อยู่ในบ้านคาย่าก็ถามว่าจะเข้ามาบ้านของเธอทำไมเชสก็เลยขอโทษเขาแค่อยากรู้จักคาย่าให้มากขึ้นจากนั้นเชสก็เริ่มมาหาคาย่าบ่อยๆต่อให้คาย่าเจอเชสที่เมืองเธอก็ไม่กล้าทักอยู่ดีเพราะว่าคนรอบตัวเชสอย่างเพื่อนอย่างพ่ออย่างแม่ทุกคนก็เอาแต่มองเหยียดเธอแต่พอทั้งสองคนได้อยู่ด้วยกันคาย่าก็เริ่มเปิดใจให้เชสมากขึ้นแล้วกลับมาที่ปัจจุบันทนายอีกฝั่งหนึ่งก็เอาเรื่องหมวกสีแดงมาพูดในศาลและจากการตรวจสอบหมวกสีแดงที่เจอในบ้านของคาย่ามันก็ตรงกับเส้นใยที่ติดอยู่บนแจ็คเก็ตของเชสแต่ทอมก็ถามว่าแล้วมันมีวิธีพิสูจน์ไหมว่าเส้นใยที่ติดอยู่บนแจ็คเก็ตมันติดอยู่นานแค่ไหนนายอำเภอก็ตอบไม่ได้เหมือนกันซึ่งทอมก็บอกว่ามันก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่เชสกับคาย่าทั้งสองคนเจอกันบ่อยซึ่งมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่เส้นใยจากหมวกมันจะติดอยู่บนแจ็คเก็ตนายอำเภอก็บอกว่าใช่เรื่องนั้นมันก็เป็นไปได้เหมือนกันและช่วงที่คาย่าเจอกับเชสบ่อยๆกิจกรรมทั้งคู่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากคุยกันแล้วก็จูบกันแล้ววันหนึ่งคาย่าก็ได้รับจดหมายจากสำนักพิมพ์ซึ่งสำนักพิมพ์ก็ยินดีมากถ้าคาย่ามีต้นฉบับที่สมบูรณ์ทางเราก็จะตีพิมพ์ให้พอคาย่าจะเอาเรื่องนี้มาบอกเชสเชสเองก็มีข่าวดีมาบอกเหมือนกันเขาได้เลื่อนตำแหน่งในที่ทำงานเชสก็เลยชวนคาย่ามาฉลองด้วยและระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังฉลองเชสก็พูดว่าเขาเองก็อยากแต่งงานกับคาย่าเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เขาเลื่อนตำแหน่งเงินก็มีเยอะขึ้นเพราะงั้นตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะสร้างครอบครัวแต่ว่าอีกไม่กี่วันเชสก็มีธุระที่นอกเมืองแต่ว่าเขาก็ไปแค่2วันเชสก็เลยอยากชวนคาย่าไปด้วยถ้าเกิดว่าเราสองคนอยากแต่งงานกันคาย่าก็ต้องออกไปโลกข้างนอกบ้างคาย่าเธอก็ยอมไปด้วยแล้วพอถึงช่วงกลางคืนทั้งสองคนก็มาพักที่โรงแรมและสุดท้ายทั้งคู่ก็มีอะไรกันเชสก็สัญญาว่าเขาจะอยู่กับคาย่าไปตลอดส่วนคาย่าเองก็มีของขวัญมาให้เหมือนกันซึ่งก็คือเปลือกหอยเชลล์ลายสีแดงที่ทั้งสองคนเจอกันที่ชายหาดและกลับมาที่ปัจจุบันแม่ของเชสเธอก็เป็นพยานในศาลเธอบอกว่าที่ศพลูกชายของเธอมีสร้อยคอชิ้นหนึ่งที่หายไป มันเป็นสร้อยคอเปลือกหอยเชลล์ที่เขาใส่ทุกวันแต่ว่าของที่ได้จากตัวศพของเชสสร้อยคอเปลือกหอยอันนี้มันก็ไม่ได้อยู่กับเขาแม่ของเชสก็บอกเลยว่าตั้งแต่ที่ลูกชายของเธอได้สร้อยคอเส้นนี้มาเขาก็ไม่เคยถอดมันเลยสักครั้งซึ่งแม่ของเชสก็มั่นใจว่าคนที่ฆ่าเชสเนี่ยต้องเป็นคนเอาไปแน่นอนแม่ของเชสก็รู้เหมือนกันว่าสร้อยคอเส้นนี้คาย่าเป็นคนให้เขามาเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้หญิงคนนี้มีอะไรดีทำไมลูกชายของเธอต้องไปชอบผู้หญิงแบบนี้ด้วยที่แม่ของเชสรู้ก็เพราะว่าช่วงกลางดึกเชสชอบหนีออกไปจากบ้านจนกระทั่งวันหนึ่งที่แม่จับได้เชสก็เลยสารภาพทั้งหมดแต่ลูกชายของเธอก็บอกอีกว่าเขาเลิกกับคาย่าไปแล้วทีนี้แม่ของเชสก็เลยมั่นใจว่าคาย่ารู้ว่าจับลูกชายของเธอไม่ติดก็เลยฆ่าเขาแทนแล้วก็เอาสร้อยอันนั้นคืนทอมก็ขอคัดค้านเพราะว่าทุกคนที่นี่รู้ดีว่าบ้านของคาย่าถูกค้นทุกซอกทุกมุมตำรวจก็ไม่พบสร้อยเส้นนั้นที่บ้านของเธอเลยและในปี 1969 เทสที่เป็นแฟนคนแรกของคาย่าเขาก็กลับมาที่เมืองนี้แล้วก็กลับมาหาคาย่าแต่พอกลับมาเขาก็เห็นว่าคาย่ามีแฟนไปแล้วและระหว่างที่เทสกำลังไปซื้อของเขาก็ได้ยินเชสคุยกับเพื่อนเพื่อนของเชสก็ถามว่าผู้หญิงป่าคนนั้นแซ่บไหมและส่วนเชสก็ตอบว่าถือว่าคุ้มค่าน้ำมันเรือเลยเทสก็ทนไม่ไหวเขาก็แนะนำว่าอย่าพูดแบบนั้นอีกส่วนเชสก็รู้จักเทสเหมือนกันคาย่าเคยบอกว่าเทสเป็นคนสอนหนังสือให้เธอพอเถียงกันไปเถียงกันมาแฟนเก่าแฟนใหม่ก็จะต่อยกันจ้ำพินกับเพื่อนของเชสทั้งสองคนก็ต้องมารีบแยกทั้งคู่ก่อนแล้วพอถึงช่วงกลางดึกพอคาย่าได้ยินเสียงเรือเธอก็นึกว่าคืนนี้เชสจะมาหาเธออีกแต่พอเปิดประตูออกมาเทสเป็นคนมาหาเธอเองพอคาย่าเจอเทสครั้งแรกเธอก็รีบเอาหินมาปาคาย่าก็ไม่อยากเห็นหน้าของเทสอีกเพราะว่าเทสเองเป็นคนที่ผิดสัญญาแล้วก็ทิ้งเธอไปเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเทสอยู่หรือว่าตายไปแล้วแค่เขียนจดหมายมาสักฉบับก็ไม่มีเทสเขาก็ขอโทษแต่ว่าที่เขามาที่นี่เขาจะมาบอกเรื่องเชสว่าเชสมันไม่เหมาะกับคาย่าหรอกและเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดแล้วตอนนั้นที่เขาทิ้งคาย่าไปก็เพราะว่าเขาคิดว่าคาย่าคงไม่ยอมออกไปจากที่นี่ไปอยู่กับเขาแน่นอนเทสก็เลยต้องเลือกระหว่างผู้หญิงกับอนาคตแต่พอเขาเลือกอนาคตเขาก็รู้แล้วว่าเขาคิดผิดและตอนนี้เขาก็หาทางกลับมาที่นี่ได้มาอยู่แลบที่ใกล้เมืองนี้ที่สุดเทสก็บอกว่าเขาจะไม่ไปไหนอีกและเขาก็อยากให้คาย่ายกโทษให้เขาและส่วนคาย่าเธอก็ไม่รู้จะพูดยังไงคืนนั้นทั้งสองคนก็เลยแยกกันทั้งๆแบบนี้แล้ววันนี้คาย่าเธอก็เข้าเมืองมาซื้อของบังเอิญได้เจอกับเชสเดินผ่านมาพอดีแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่คาย่าได้เจอเพื่อนของเชสเชสก็แนะนำคาย่าให้ทุกคนรู้จักและส่วนผู้หญิงคนนี้เธอก็แนะนำตัวว่าเธอก็คือคู่หมั้นของเชสเชสก็บอกคาย่าว่าเดี๋ยวเขาขอตัวก่อนและส่วนคาย่าก็ช็อกเพราะว่าคนที่เธอคบอยู่กำลังจะแต่งงานแล้วพอเธอกลับมาที่บ้านเชสก็รีบขับเรือตามมาส่วนคาย่าเธอก็วิ่งหนีไปที่หาดแล้วนี่ก็เป็นครั้งที่3ที่เธอต้องอยู่คนเดียวแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่สำนักพิมพ์ติดต่อมาพวกเขาก็ส่งเช็คจำนวน 5,000 เหรียญมาให้คาย่าเนื่องจากต้นฉบับของเธอได้ถูกตีพิมพ์ไปแล้วแล้วก็เขียนจดหมายบอกกับเธออีกว่าคาย่าก็จะได้รับเงินจากยอดขายอีกแล้วพอเธอมีเงินเธอก็มีตังไปจ่ายภาษีที่ดินแล้วก็ได้เป็นคนครอบครองกรรมสิทธิ์โดยสมบูรณ์ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดก็คือ310 เอเคอร์เอาง่ายๆก็คือคาย่าเป็นเจ้าของป่าทั้งป่า รวมทั้งชายหาดด้วย นอกจากนี้คาย่าก็สั่งเฟอร์นิเจอร์เข้ามาในบ้านเพิ่มเติม เธอก็ renovate บ้านขึ้นมาใหม่ แล้ววันหนึ่งก็มีคนมาหาที่บ้าน แล้วคนที่มาหาก็คือโจดี้พี่ชายของคาย่าเอง โจดี้ก็เห็นชื่อคาย่าจากหนังสือ และเขาก็ไม่นึกเลยว่าคาย่ายังอยู่ที่นี่ต่อ คาย่าก็ถามว่าแล้วคนอื่นเป็นไงบ้าง โจดี้บอกว่าเขาก็ไม่ได้ข่าวใครเลยเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้ติดต่อใครเลย โจดี้เขาก็เล่าเรื่องแม่ให้ฟัง ตอนนั้นตอนที่แม่ถูกซ้อม แม่ก็กลับไปที่บ้านไปหาน้า ตอนที่แม่กลับไปที่บ้านแม่ก็ไม่ได้พูดกับใครเลย1 เดือน แต่พอหลังจากนั้นเหมือนแม่จะได้สติขึ้นมา แม่ก็นึกได้ว่ายังมีพวกเราอยู่ นาโรสแมรี่ก็เลยพยายามเขียนจดหมายมาหาพ่อ เธอก็อยากรับพวกเราไปเลี้ยง พ่อก็เขียนจดหมายตอบกลับมาว่า ถ้ายังไม่เลิกยุ่งกับพวกเราอีก พ่อก็ขู่ว่าจะซ้อมพวกเราน้ากับแม่ก็เลยพยายามจ้างทนาย แต่ว่าแม่ก็ดันล้มป่วยแล้วก็ตายไปซะก่อน และก่อนที่โจดี้จะกลับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาเยี่ยมคาย่าบ่อยๆ แล้ววันนี้คาย่าก็มาที่ร้านของจัมพิน เธอก็ฝากหนังสือของเธอให้จัมพินช่วยส่งให้เทสหน่อย แล้วพอคาย่าจะกลับเชสก็มากับเพื่อนที่ร้านนี้พอดี พอเชสจะคุยด้วยคาย่าก็ไม่ยอมคุย แล้วเขาก็วิ่งตามคาย่ามาที่ชายหาด เชสก็พยายามอธิบายให้ฟัง เขาไม่ได้อยากแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นเลย เชสก็พยายามง้อคาย่า แต่พอง้อไม่สำเร็จเขาก็ดันตบหน้าเธอแทน พอคาย่าต่อยสวน เชสก็พยายามจะข่มขืนเธอ คาย่าก็เลยใช้หินที่อยู่แถวนั้นฟาดหัวของเชสไป แล้วพอเธอหนีมาได้ คนตกปลาที่ตกปลาอยู่แถวนั้นเขาก็เห็นเหตุการณ์เหมือนกัน และคนตกปลาคนนี้ก็เป็นพยานในคดีนี้ด้วย เขาก็เห็นว่าคาย่าเนี่ยแหละที่เป็นคนทะเลาะกับเชส และหลังจากที่คาย่าหนีกลับมาที่บ้าน เชสก็ยังตามเธอมาที่บ้านอีก คาย่าเธอก็รีบหนีออกมา แล้วพอเห็นว่าเชสออกจากบ้าน พอคาย่ากลับมาที่บ้านก็เห็นว่าเชสพังบ้านเธอจนเละ แล้วตั้งแต่วันนั้นเธอก็ต้องอยู่แบบหวาดระแวง จนกระทั่งคืนหนึ่งเทสก็มาหาเธอคืนนี้ พอเทสเห็นสภาพหน้าของคาย่าเขาก็รู้เลยว่าใครทำ และก่อนที่เทสจะกลับอากาศในป่ามันเริ่มหนาวขึ้น เขาก็เลยโยนหมวกสีแดงให้คาย่า แล้วพออีกวันหนึ่งคาย่าเธอก็มีนัดกับสำนักพิมพ์ ซึ่งเธอต้องนั่งรถบัสไปที่เมืองกรีนวิลเธอก็เลยมาขอตารางเดินรถจากจัมพิน แล้วพอจัมพินเห็นหน้าคาย่าเขาก็ถามว่าเป็นฝีมือของเชสใช่ไหมคาย่าก็ขอร้องจัมพินว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับใคร เพราะว่าถ้าคนอื่นรู้ เธอก็จะถูกลากไปหาในอำเภอ แล้วเธอก็ต้องเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้คนอื่นฟัง สุดท้ายพวกนั้นก็จะลงบันทึกว่าเธอเป็นผู้หญิงขายตัว หรือไม่ก็แค่หาทางรีดเงินจากพ่อแม่ของเชส แล้วคนพวกนั้นก็ไม่ได้ช่วยให้เรื่องมันดีขึ้นเลย จัมพินก็เข้าใจ เขาก็สัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร จัมพินเขาก็รักคาย่าเหมือนกับลูกคนหนึ่ง เพราะว่าเขาเห็นคาย่าตั้งแต่ยังเด็ก แล้วก็ช่วยเหลือเธอมาตลอด แล้วพยานคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เห็นคาย่านั่งรถบัสไปวันที่ 29 เพราะว่าเธอเองก็ไม่เคยเห็นคาย่าแต่งตัวแบบนั้นมาก่อนเหมือนกัน คาย่าเธอก็ขึ้นรถบัสตอน 9 โมงเพื่อเดินทางไปที่กรีนวิลและส่วนทนายของอีกฝั่งหนึ่งก็ถามว่าร้านที่คุณเปิดเนี่ยเปิดตอน 1:30 หรือเปล่า แน่นอนว่าถ้าไม่ได้เปิด คุณก็ไม่มีทางเห็นหรอกว่าใครที่กลับมาจากรถเที่ยวดึกของกรีนวิลและอีกอย่างหนึ่งแน่นอนว่าคุณต้องไม่เห็นว่าใครขึ้นรถรอบดึกตอน 2:30 เพื่อกลับไปที่กรีนวิลถ้างั้นมันก็มีความเป็นไปได้ที่คาย่าจะขึ้นรถเที่ยวเช้าไปที่กรีนวิลและย้อนกลับมาที่เมืองนี้ในคืนนั้น แล้วแถมยังนั่งรถไปทานมื้อเช้าที่กรีนวิลได้เหมือนเดิม และพยานคนต่อไปก็คือโรเบิร์ตเขาก็เป็นบก.ของสำนักพิมพ์แฮริงสัน ซึ่งวันที่เกิดเหตุโรเบิร์ตก็เป็นคนนัดเจอกับคาย่าเอง เพราะว่าคาย่ามีนัดกินเลี้ยงกับเขาตอน1 ทุ่มตรง ซึ่งเป็นคืนที่เกิดเหตุพอดีโรเบิร์ตบอกว่าตอนที่เจอคาย่าครั้งแรกเขาก็รู้สึกว่าเธอเป็นคนที่สุภาพเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็ขี้อายด้วยแล้วก็คาย่าเป็นนักธรรมชาติวิทยาที่เก่งมากเธอรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับระบบนิเวศของป่าแล้วตอนที่เราดินเนอร์กันก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงและเช้าวันต่อมาโรเบิร์ตก็ได้เจอกับคาย่าอีกรอบหนึ่งทอมก็ถามว่าแล้วคาย่ามีอะไรแปลกไปไหมทั้งกิริยาท่าทางแล้วก็ทรงผมโรเบิร์ตบอกว่าไม่มีอะไรแปลกไปเลยเธอก็เหมือนเดิมทุกอย่างทีนี้ทนายของอีกฝั่งหนึ่งก็ถามว่าแล้วคุณคาย่าเนี่ยเขาได้พักโรงแรมเดียวกับพวกคุณไหมโรเบิร์ตก็บอกว่าเปล่าเธอเลือกพักที่โรงแรมเล็กมากกว่าชื่อโรงแรมเมลเทนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละทนายก็เปิดแผนที่ให้ดูถ้าดูจากแผนที่ตรงนี้โรงแรมที่ใกล้ที่สุดกับสถานีรถบัสก็คือโรงแรมเมลเทนซึ่งเป็นโรงแรมที่เหมาะสมที่สุดในการนั่งรถกลับมาแล้วยิ่งกว่านั้นเรายังมีหลักฐานวัตถุอย่างอื่นอีกเส้นใยจากหมวกไหมพรมสีแดงของเธอที่อยู่บนแจ็คเก็ตของเชสแค่นี้ก็เป็นหลักฐานเพียงพอที่ลูกขุนจะตัดสินว่าจำเลยมีความผิดจริงฐานฆ่าคนโดยเจตนาพอถึงตอนที่ทอมพูดกับลูกขุนบ้างเขาบอกว่าเขาอยู่เมืองนี้มาตลอดชีวิตเหมือนกับทุกคนที่อยู่เมืองนี้เหมือนกันซึ่งเราทุกคนก็ได้ยินชื่อเสียงของคาย่ามานานว่าเธออาศัยอยู่ในป่าคนเดียวบางคนก็พูดว่าเธอเป็นมนุษย์หมาป่าบ้างหรือไม่ก็บอกว่าเธอวิวัฒนาการมาจากวานอนแล้วกลายเป็นมนุษย์และส่วนบางคนก็ยังเล่าอีกว่าตาของเธอเรืองแสงได้ในที่มืดและทั้งหมดที่คนพูดถึงก็คือผู้หญิงคนนี้ซึ่งความจริงเธอก็แค่เด็กที่ถูกทิ้งคนหนึ่งที่ไม่มีใครช่วยเหลือเธอเลยแล้วก็ต้องอยู่ในบ้านหลังนั้นเพียงลำพังทั้งโดนทุกคนรังเกียจโดนทุกคนดูถูกแต่ว่าคนทั้งเมืองก็มีอยู่แค่2คนที่คอยช่วยเหลือคาย่าอยู่ตลอดซึ่งก็คือคุณจัมพินกับเมเบลและส่วนพวกเราที่เหลือทุกคนสิ่งที่พวกเราทำกับผู้หญิงคนนี้ก็คือการกีดกันเธอการดูถูกเธอเพราะคิดว่าเธอไม่เหมือนกับพวกเราซึ่งหน้าที่การตัดสินเด็กขี้อายและถูกรังเกียจคนนี้ก็เป็นหน้าที่ของลูกขุนทุกคนผมก็อยากให้ลูกขุนทุกคนตัดสินโดยที่ไม่อคติแล้วก็อยากให้ตัดสินจากข้อเท็จจริงที่อยู่ในศาลไม่ใช่อคติที่สะสมมาตลอด 25 ปีคาย่าก็มีพยานยืนยันที่อยู่ในคืนที่เกิดเหตุเธออยู่ที่กรีนวิวในคืนที่เคสเสียชีวิตแล้วมีข้อพิสูจน์ไหนบ้างที่บอกว่าเธอเป็นคนทำแล้วแถมยังไม่มีข้อพิสูจน์ไหนเลยที่บอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นฆาตกรรมทนายของรัฐก็เอาแต่ชี้นำว่า 5 ทุ่มครึ่งในคืนนั้นไม่มีพยานคนไหนรู้เห็นตอนที่คาย่าขึ้นรถบัสเที่ยวสุดท้ายจากกรีนวิวกลับมาที่เมืองนี้โดยการปลอมตัวขึ้นรถมาเพราะว่าคนขับรถทั้งสองเที่ยวไม่เจอเธออยู่บนรถบัสเลยทั้งขากลับมาตอนที่เมืองนี้ตอนตี 1แล้วก็ขากลับไปที่กรีนวิวตอนตี 2:30ซึ่งในเวลาที่ไม่ถึง1ชั่วโมงเธอตามหาเชสจนเจอแล้วก็ล่อเขาไปที่หอคอยจากนั้นก็ฆ่าเขาแล้วก็กลบร่องรอยทุกอย่างแถมยังขึ้นรถกลับไปที่กรีนวิวตอนตี 2:30ทันอีกโดยที่ไม่มีใครเห็นเลยและหลังจากที่ทำทุกอย่างที่ว่ามาตอนเช้าเธอก็มาพบกับโรเบิร์ตในสภาพที่เหมือนเดิมทุกอย่างลองคิดดูว่าเรื่องแบบนี้จะเป็นไปได้ไหมแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ลูกขุนทุกคนจะตัดสินจากข้อเท็จจริงไม่ใช่สิ่งที่พวกเราเล่าลือกันมาแล้วก่อนที่จะฟังคำตัดสินทุกคนก็ลุ้นกันว่าผลจะเป็นยังไงทนายบอกว่าเรามีโอกาสชนะคดีเหมือนกันเพราะว่าลูกขุนตอนนี้แบ่งออกเป็น2ฝ่ายจากนั้นศาลก็เรียกทุกคนมาฟังคำพิจารณาคดีและศาลก็ประกาศว่าขอตัดสินให้คาย่าพ้นผิดทุกข้อกล่าวหา และขอโทษด้วยที่จับคาย่าขังเป็นเวลาเกือบเดือนพอคาย่าถูกตัดสินว่าเธอไม่ผิดเธอก็มากอดทุกคนแล้วพอคาย่ากลับมาที่บ้านเธอก็ได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้ววันนี้เทสก็มาหาเธอที่บ้านคาย่าเธอก็ให้อภัยเทสทุกอย่างและสุดท้ายทั้งคู่ก็ลงเอยกันด้วยดีแล้วเทสเขาก็ขอคาย่าแต่งงานและหลังจากนั้นคาย่าก็เขียนหนังสือมาอีกหลายเล่มและหนังสือทุกเล่มที่คาย่าเขียนก็คือความภูมิใจของจัมพินเหมือนกันเขาก็หนังสือที่คาย่าเขียนทุกเล่มมาโชว์ในร้านโจดี้เองก็คอยมาเยี่ยมคาย่าบ่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งจัมพินก็ได้จากเธอไปและหลังจากนั้นคาย่ากับเทสทั้งสองคนก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติจนทั้งคู่แก่ชราแล้ววันหนึ่งคาย่าเธอก็รู้สึกได้ว่าแม่ของเธอกลับมาที่บ้านซึ่งวันนั้นก็เป็นวันที่คาย่าเสียชีวิตและเทสก็ต้องอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียวและทุกครั้งที่เขาคิดถึงภรรยาของเขาเทสก็จะหยิบหนังสือของคาย่ามาอ่านแต่ว่าไดอารี่ของคาย่าเล่มนี้มันก็มีข้อความหนึ่งที่เธอเขียนไว้ว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างต้องสู้เพื่ออยู่รอดและบางครั้งเหยื่อก็รอดได้เหมือนกันและส่วนผู้ล่าบางทีก็ต้องมาตายซะเองซึ่งในไดอารี่ที่คาย่าเขียนมันก็มีรูปวาดของเชสอยู่ในนี้ด้วยแล้วพอเทสเปิดดูที่ท้ายเล่มมันก็มีสร้อยคอหอยเชลล์สีแดงที่คาย่าซ่อนเอาไว้ซึ่งสร้อยเส้นนี้ก็เป็นสร้อยที่คาย่าให้กับเชสจากนั้นเทสก็ส่งเปลือกหอยกลับไปที่ทะเลเหมือนเดิมและเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่โดเนทกันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ